สวัสดีครับท่านพี่น้อง ทั่วประเทศที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้นะครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นี้ ทางด้านการเกษตรก่อนนะครับหนึ่ง กำจัดไส้เดือนฝอยมดปลวก ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และแมลงในดินนะครับ ข้อที่สองช่วยป้องกันโรค รากและโคนเน่า ข้อที่สามช่วยป้องกันศัตรูพืชต่างๆข้อที่สี่ช่วยในการฟื้นฟูและปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ข้อที่ห้าช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากพืชและกระตุ้น ความต้านทานโรคในพืชนะครับท่านพี่น้องครับ ข้อที่หก ช่วย ในการเร่งให้พืชออกดอกและ ผลิตผล ง่ายขึ้นไม่หลุดร่วงง่าย เจ็ดช่วยในการ สังเคราะห์น้ำตาลของพืชทำให้ผักและผลไม้ มีรส ดีและหวาน แปดมีคุณสมบัติเป็นสารจับใบครับ เก้าสำหรับนาข้าว น้ำส้มควันไม้ จะช่วยให้ข้าวออกดอกได้เร็วขึ้น ลำต้นสมบูรณ์แข็งแรง จำนวนเมล็ดดีน้ำหนักเมล็ดดีช่วยป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับพี่น้องครับ ต่อไปข้อสองทางด้าน ปศุสัตว์นะครับ กำจัดกลิ่นเหม็นนะครับพี่น้อง และไล่แมลง ข้อที่สองผสมอาหารสัตว์ นะครับได้นะครับข้อที่สามไล่เห็บนะครับ ต่อไปด้านครัวเรือนนะครับพี่น้อง ช่วยป้องกันปลวกมด อะไรต่างๆนะครับข้อที่ข้อที่สองช่วยดับกลิ่นในห้องน้ำในครัวนะครับ และ กำจัดกลิ่นขยะได้นะครับ ข้อสามช่วยรักษาแผลสดนะครับ ข้อสี่ ใช้หมักขยะสดและเศษอาหาร ให้เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับพี่น้องครับ ใช้เป็น ส่วนประกอบ ในยาฆ่าแมลงนะครับพี่น้อง ข้อที่สอง ใช้ผลิตสารป้องกันเนื้อไม้จากเชื้อรานะครับและแมลงนะครับข้อที่สาม ใช้ในการผลิตสารระงับกลิ่นนะครับ ข้อที่สี่ใช้ผลิตสารปรับสภาพผิวให้นิ่มนวลนะครับ ข้อที่ห้า ใช้ในอุตสาหกรรม ฟันสารปรับปรุงแต่งสำหรับเครื่องดื่ม และยาอาหารนะครับพี่น้อง ข้อที่หก ใช้ในอุตสาหกรรมการย้อมสีผ้านะครับ ข้อที่เจ็ดใช้ผสมอาหาร เสริม ภูมิต้านทาน เสริมอาหารการทำงานของตับนะครับ นะครับ ข้อระวังนะครับ ต้องทำน้ำส้มควันไม้พวกนี้ให้เจือจางก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ข้าวตาบอดนะครับอย่าให้โดนผิวหนังนะครับทำให้เจือจางนะครับ เข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องครับ